ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วพี่น้อง สั่งของให้แม่เนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าได้อีหยังมา มันสิงามสมใจบ่น้อ ของฝากเนาะ ฝากไปให้แม่ไปทำบุญพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเด้อ ลุ้นลุ้นลุ้นเป็นอีหยังน้อ ดูทรง ดูทรงมันเป็นอีหยังพี่น้อง คือสิเบิ่งออกอยู่ดอกเนาะ เดาๆ <laughs> ของฝากคุณแม่ว่าซั่นซะเนาะ เพิ่นมักไปวัดไปว่าพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นสะดวกสบายเนาะ มาเบิ่งนำกัน ตาเอ ตะกร้างามๆพี่น้อง เบิ่ง ใหญ่มาก สุดยอด สวยบ่ งามบ่พี่น้อง สวย ตะกร้าไปวัดพี่น้องจ๋า ใหญ่มาก สวยงามมาก ตะกร้าหวาย พื้นนี่ อันนี้คือหวายของแท้เนาะ หวายแท้ ไอ้ที่อันนี้ก็น่าจะหวายแท้ แต่แต่เฉพาะที่สานนี่ ที่สานเป็นหวายเทียมเนาะ นี่คือหวายแท้ โค้งคือหวายแท้เนาะ สวยมาก ตะกร้าไปวัด เห็นอยู่ในรูปนึกว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะ พอเอามาจริงๆใหญ่มากพี่น้องเอ้ย ใส่ปิ่นโตใส่ดอกไม้ใส่อะไรได้เลยเนาะ ขวดนมขวดน้ำปิ่นโตไปวัด ได้สบายเลยใหญ่มาก สุดยอดเลย เป็นสวยๆ ไป ไปวัดกันพี่น้อง ไปทำบุญ <laughs> ไปทำบุญกันได้ตะกร้าแล้ว โอ้ ซื้อฝากให้แม่พี่น้องจ๋า จะฝากไปให้แม่ไปวัดเนาะ ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วพี่น้อง ใกล้จะเข้าพรรษาแล้ว หาตะกร้าสวยๆงามๆ เป็นให้แม่เนาะ ไปทำบุญไปเข้าพรรษาที่วัดพี่น้อง สวยจริงๆเลย สุดยอด บ่ผิดหวังเลยสั่งมาเจ้านี้ งามคัก บ่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ในตอนเห็น พอมาจริงๆใหญ่เลย คักหลาย คักแห้ง กว้างมากเลย ยอดสุดยอด เยี่ยมเลย